มาต่อนะครับ ข้อ สิบสาม นะครับ เรื่องเศษส่วนนะครับ อันนี้คือการเรียงลำดับเศษส่วน ก่อนอื่นเราต้องรู้จักเศษส่วนก่อนนะครับ เช่น สอง ส่วน สาม นะครับ ข้างบนจะเรียกว่าเศษนะครับ ข้างล่างจะเรียกว่าส่วน อ่านว่าเศษสองส่วนสามนะครับ เศษสองส่วนสามนะครับ จะมีค่าไม่ถึงหนึ่ง ถ้าผมวาดรูปออกมาหนึ่งรูป เศษสองส่วนสามหมายความว่าแบ่งสามช่อง เศษก็คือเอา สอง นะครับ จากข้างบนเอาสองช่อง อันนี้จะเรียกว่าเศษสองส่วนสาม ทีนี้มีตัวอย่างอันนึง เขียนว่าเศษสิบ ส่วน หนึ่ง ร้อย เศษสิบส่วนหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าดูจำนวนตัวเลขแล้ว มันดูจะเยอะกว่า จำนวนนี้จริงไหมครับ อ่า มันดูจะเยอะกว่า แต่จริงๆแล้วเศษสิบส่วนร้อยหมายความว่าแบ่งตัวเนี้ยแบ่งมาหนึ่งร้อยส่วนนะครับ เอาแค่สิบส่วน ดังนั้นนะครับ ถ้าเราดูจากรูปสองรูปนี้นะครับ พื้นที่สีแดงของรูปไหนเยอะกว่า ก็เป็นพื้นที่สีแดงของ รูปแรกก็คือเศษสองส่วนสามมีค่ามากกว่า เศษสิบส่วนหนึ่งร้อยอ่าอันนี้คือการแนะนำเศษส่วนคร่าวๆนะครับ วิธีเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ นอกจากเราวาดรูปแล้วดู เราก็สามารถใช้วิธีการทำตัวส่วนให้เท่ากัน อย่างเช่นเศษสองส่วนสามกับ สิบส่วนหนึ่งร้อยนะครับ วิธีทำให้เท่ากันคือหาคอรนอ ของตัวส่วนสามกับร้อยนะครับ การหาคอรนอก็คือหาร สั้น แม่อะไรหารสองตัวนี้ลงตัวนะครับ สรุปว่าแม่หนึ่ง ดังนั้น เสร็จแล้วให้เอาจำนวนคอรนอคือเอาจำนวนจำนวนนี้มาคูณกัน มันก็จะได้เป็น คอรนอ เท่ากับ สามร้อย เราก็จัดการนะครับทำตัวส่วน ให้เป็นสามร้อยโดยวิธีการคูณหรือหารนะครับ สามทำยังไงให้ได้เป็นสามร้อยก็คือคูณหนึ่งร้อยทั้งบน และล่างนะครับ ร้อยคูณสามจะได้สามร้อยนะครับ มันก็จะได้เป็น สองร้อยส่วนสามร้อย กับ สามสิบส่วนสามร้อย เห็นไหมครับ เมื่อเราได้จำนวนใหม่แล้วนะครับให้เปรียบเทียบกันสองร้อยก็จะมากกว่าสามสิบ ดังนั้นเศษสองส่วนสามก็จะมากกว่าเศษสิบส่วนหนึ่งร้อย หรืออีกวิธีง่ายอีกวิธีหนึ่งนะครับโดยการเอาตัว ส่วนไปคูณกับตัวเศษของอีกจำนวนหนึ่งไปคูณกันนะครับ ก็จะเท่ากับสามสิบอ่า คูณไขว้มาก็จะได้เป็น สองร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาเปรียบเทียบกันได้แล้วว่าระหว่างสองร้อยกับสามร้อยสามสิบอะไรมากกว่ากันครับ ก็ตอบเศษสองส่วนสามมากกว่าเศษสิบส่วนร้อยเป็นต้นนะครับ อ่าทีนี้มาดูโจทย์ของเรานะครับ ถ้าเราคำนวณ คำนวณทุกช้อยนะครับ มันก็คงจะยากแต่นะครับ ถ้าเรากวาดสายตามองดีๆนะครับ เราจะเห็นข้อคอควายนะครับ ซึ่งเรียงจากน้อยไปมากดูนะครับ เรามีจำนวนจำนวนหนึ่งแท่งสี่เหลี่ยมจำนวนหนึ่งนะครับ แบ่งสิบสองแต่เอาแค่ห้าถัดไปนะครับ เราแบ่งสิบเอ็ดแต่เอาห้า สมมุติว่า อ่า แบ่งสาม เอาหนึ่ง กับอีกอันหนึ่ง แบ่งสอง เอาหนึ่ง อ่าคุณว่าพื้นที่ไหนจะเยอะ นะครับ เอาเท่ากันแต่แบ่งน้อยนะครับ จะให้พื้นที่ที่มากกว่า นะครับ ดังนั้นมันก็จะเรียงจากเศษห้าส่วนสิบสองมันก็จะมีค่าน้อยกว่า เศษสองส่วนสิบเอ็ด ต่อไปเรามาดูเศษเจ็ดส่วนแปดนะครับ ผมจะว่าคร่าวๆให้ดูนะครับ เศษเจ็ดส่วนแปด ครึ่งหนึ่งของแปดคืออะไร ครึ่งหนึ่งของแปดคือสี่แต่ทีนี้มันกินไปเจ็ดส่วนนะครับ มันกินไปเจ็ดส่วน อันนี้อีกสามส่วน นี่ก็คือเป็นพื้นที่สีแดง เกินครึ่งนะครับ นั่นแปลว่าเศษห้าส่วนสิบเอ็ดก็จะน้อยเศษเจ็ดส่วนแปดดังนั้นข้อนี้นะครับข้อสิบสามตอบข้อคอควายนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อสิบสี่นะครับ ข้อนี้จงหาผลลัพธ์ของเศษเจ็ดส่วนสิบแปดลบเศษหนึ่งส่วนสามบวก เศษหนึ่งส่วนเก้านะครับ การบวกลบเศษส่วนนะครับเน้นย้ำนะครับ การบวกกับการลบการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ พยายามทำให้ตัวส่วนมันเท่ากัน อย่างข้อนี้นะครับ เนื่องจากตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ ให้เราไปหาคอรนอทั้งหมดได้เลย แม่อะไรหารสามตัวนี้ลงตัวก่อน แม่สาม สาม หก สิบแปด สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า เอ๊ะ มีแม่อะไรหาร สองจำนวนสามจำนวนนี้ลงตัวมีอีกไหม ไม่มีนะครับ ดังนั้นจากสามเราก็ลดเหลือมาสองอ่ะ มีแม่ไหนหารสองจำนวนนี้ลงตัวนะครับ สังเกตก็คือหกกับสาม หารแม่สามได้นะครับก็จะเป็นสาม สอง หก หนึ่งไม่มีตัวหารดึงลงมาแล้วก็สาม หนึ่ง สาม ทีนี้ก็จบครับเอา มาคูณกันเป็นรูปตัว L นะครับ สาม สาม เก้า เก้า สอง สิบแปด ดังนั้นคอรนอเท่ากับสิบแปด เราก็ดำเนินการทำให้คอรนอ ให้ตัวส่วนเป็นสิบแปด สาม สามคูณหก สิบแปด เก้าคูณสอง สิบแปดดังนั้นนะครับ ตัวบนคือหก นะครับบวกกับ สอง ก่อนอื่นมันนำ ไปลบกับ เจ็ดจริงไหมครับ อ่ะเราไม่ดูตัวส่วนนะครับตัวส่วนยังไงก็ต้องเท่ากับสิบแปดการดำเนินการของจำนวนนะครับ เราจะเริ่มดำเนินการจากหนึ่งนะครับเราจะทำวงเล็บก่อน สอง เราจะทำคูณหรือหารก่อนนะครับขั้นถัดไปคือทำการบวกหรือลบ ทีนี้ก็จะให้นะครับเผื่อมีข้อที่ศูนย์ก็คือเราจะทำเลข ยกกำลังก่อน เผื่อมีการออกเลขยกกำลังนะครับเราจะทำเลขยกกำลังก่อน ต่อไปวงเล็บ การคูณการหารแล้วก็การบวกการลบ สุดท้ายแล้วถ้ามันลำดับมันเท่ากันหมดอ่าเท่ากันหมดให้ทำจากเหมือนที่เราเขียนหนังสือนะครับเราเขียนจากซ้าย ไปขวาเหมือนกันถ้าเกิดเจอ การคูณการหารนะครับ อะไรก็ตามให้ทำจากซ้ายไปขวา นะครับ เครื่องหมาย ลบมาก่อนก็ได้บวกมาก่อนก็ได้อย่างเงี้ยครับ ทำจากซ้ายไปขวาทีนี้เรามา เจอทำจากวงเล็บก่อนนะครับ หกบวกสอง หกบวกสองได้แปด เจ็ดลบแปดเหลืออะไรตอบลบ หนึ่งดังนั้นตัวเศษก็คือลบเศษลบหนึ่งส่วนสิบแปดนั่นเอง ตอบข้อกอไก่นะครับ ทวนอีกทีนะครับ อันดับที่ศูนย์นะครับให้ทำอะไรก่อนทำ ยกกำลังก่อน อันดับที่หนึ่งนะครับ ทำวงเล็บก่อน ต่อไปอันดับที่สองให้ทำ คูณหรือหาร อันดับสุดท้ายทำบวกหรือลบ ถ้ามันเท่ากันให้ทำจาก ซ้ายไป ขวาข้อสิบห้านะครับผลลัพธ์คือข้อใดอาจมีการคูณการหารนะครับ แน่นอนครับลำดับแรกคือทำในวงเล็บก่อน ทำในวงเล็บก่อน อ่ะการคูณการหารเศษส่วนทำไงอ่ะทวนกันอย่างแรกนะครับถ้าเราเจอจำนวนคะนะครับจำนวนคะเป็นยังไงก็จำนวนที่มีตัวตรงกลางอย่างเงี้ย อันนี้จะเรียกว่าจำนวนคะนะครับแนะนำนะครับถ้าจะทำให้ไม่ยุ่งยากก็คือให้ทำจำนวนคะให้เป็น เศษส่วน ก่อนนะครับ ซึ่งเศษส่วนที่ได้เขาจะเรียกว่าเศษส่วนเกิน นะครับ เศษส่วนเกินหมายความว่ายังไงมาดูนะครับจำนวนคละนะครับ เปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนเกินนะครับ ให้เอาตัวส่วน ไปคูณกับตัวตรงกลางนะครับ ไปคูณกัน สี่ ห้า ยี่สิบ แล้วก็เอาไปบวกกับเศษ จะได้เป็น ยี่สิบ บวกกับ หนึ่ง กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด ส่วนด้วย สี่ นะครับ อย่าลืมนะครับ มันยังเป็นเศษส่วนอยู่ ดังนั้นเอา สี่ มาใส่นะครับ กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด เศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วน สี่ นะครับ เราถึงจะสามารถนำไปคูณไปหารได้ การคูณเศษส่วนง่ายๆนะครับ ถ้า ยี่สิบเอ็ด ส่วน สี่ มีเลขมาคูณคือเลข เศษ สาม ส่วน เจ็ด ก็แล้วกัน วิธีการคูณก็ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ให้ตัวเศษคูณเศษ ตัวส่วนคูณส่วน ข้างบน สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก อ่า ข้างล่าง สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด อันนี้คือการคูณเศษส่วน แต่ทีนี้ถ้าให้แนะนำนะครับ การคูณเศษส่วนให้มันง่ายนะครับ ให้มันตัวเลขมันน้อย ผมแนะนำให้ตัดทอน การตัดทอนก็คือเราหาจับคู่ข้างบนกับข้างล่างนะครับ แล้วตัดทอนกัน ไม่ว่าจะเยื้องแบบนี้ก็ได้ เยื้องแบบนี้ก็ได้นะครับ เยื้องแบบนี้ เยื้องแบบนี้ได้หมดนะครับ ก็คือการเอาไปหารลดทอนเลขให้มันน้อยลง อย่างข้อนี้นะครับ เราจะเห็นว่า ยี่สิบเอ็ด มันสามารถตัดกับ เจ็ด ได้นะครับ ดังนั้น เจ็ด หนึ่ง เจ็ด อ่า เจ็ด หาร เจ็ด เหลือ หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด หาร เจ็ด ก็จะเหลือ หารด้วยจำนวนเดียวกันเหลือ สาม อ่า ทีนี้ลองหาซิว่ามีอะไรตัดทอนได้ไหม สาม ตัด สี่ ได้ไหม อ่า ไม่ลงตัว สาม ตัด หนึ่ง ได้ไหม อ่า โอเค ถ้ามี หนึ่ง ไม่ต้องตัดแล้วนะครับ สุดท้าย ก็จะเหลือเอา สาม มาคูณกับ สาม ก็ได้เป็น เก้า ส่วนด้วยตัวที่เหลือเอา สี่ มาคูณ หนึ่ง ได้เป็น สี่ อันนี้ก็จะเป็นตอบเศษ เก้า ส่วน สี่ นะครับ เป็นจำนวนคละ หรือ ถ้าเราไม่มีช้อยเศษ เก้า ส่วน สี่ แสดงว่ามันน่าจะเป็นช้อยของเศษส่วนเกิน วิธีการทำ เศษส่วนเกินกลับไปเป็นจำนวนคละมีวิธีการดังนี้นะครับ ให้เอาตัวส่วน นะครับมาหารตัวเศษ ตัวส่วนนะครับ มาหารตัว เศษ สี่คูณอะไรใกล้เคียงกับเก้าครับ สี่ สอง แปดลบกันเหลือเศษหนึ่งอ่าวิธีตอบนะครับเอาตัวข้างบนเนี่ยมาไว้ตรงกลางนี้ อ่า ต่อไป ตัวเศษตรงนี้เรียกว่าตัวเศษดังนั้นต้องจับคู่กับตัวนี้ก็คือหนึ่ง สุดท้ายแล้วเนื่องจากมันเป็นทศนิยมอ่ามันเป็นเศษส่วนครับ ตัว ส่วนก็ต้องเท่าเดิม อันนี้ก็วิธีการทำเศษส่วนเกินเป็นจำนวนคละอันนี้คือปูพื้นฐานคร่าวๆนะครับการหารง่ายมากครับก็ถ้ามียี่สิบเอ็ดส่วนสี่สมมติว่าหารกับเศษสามส่วนสองก็แล้วกันการหารคือการกลับตัวหลังนะครับ กลับบนลงล่างกลับล่างอ่ากลับล่างขึ้นบนและเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นการคูณ นะครับเราจะเปลี่ยนจำนวนข้างหลังตัวหน้าเอาไว้ที่เดิมกลายเป็น ยี่สิบเอ็ดส่วนสี่เปลี่ยนจากหารเป็นคูณ แล้วกลับจากข้างล่างขึ้นข้างบนกลายเป็นเศษสอง แล้วก็ข้างบนลงมาแทนข้างล่าง ทีนี้ก็สามารถหาผลหารได้เลยอ่ะเรามาลองดูดิว่าตัดทอนได้ไหมตัดได้นะครับ สาม หนึ่ง สาม สามหารสามได้เท่ากับหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดหารสามเท่ากับ เจ็ด อ่าต่อไปแม่สองกับสี่นะครับสอง หนึ่ง สอง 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 สี่อ่ะที่เหลือคูณกัน เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด สองคูณหนึ่งได้สองนะครับผลมันก็ได้เป็นเศษเจ็ดส่วนสอง นะครับหรือ เป็นเศษส่วนเกินก็จะได้ เศษสาม อ่าสามเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ อ่าเมื่อปูพื้นฐานเสร็จแล้วเรามาดูข้อสิบห้าจงหาผลลัพธ์นะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับอ่าเราทำการ เปลี่ยนตัวนี้เป็นเศษส่วนเกินก่อนนะครับ สาม หนึ่ง สามบวกสองเป็นห้าเศษห้าส่วนสามนะครับ เศษห้าส่วนสามคูณ สามอ่าตัดทอนนะครับ สามนะครับถ้าไม่มีตัวส่วนนะครับมันก็คือส่วนหนึ่งนั่นแหละ ตัดทอนสาม หนึ่ง สาม ดังนั้นก็จะเหลือห้า หนึ่ง ห้า หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งก็จะตอบเท่ากับ ห้าส่วนหนึ่งไว้ก่อนจำนวนเต็มเต็มคืออะไรคือหนึ่ง สอง สาม ลบหนึ่งนะครับมันสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้นะครับโดยการเติมส่วนหนึ่งเข้าไปเช่นห้า ห้าถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นจำนวนเศษส่วนก็เป็นห้าส่วนหนึ่ง เหมือนกันนะครับถ้าเราจะกลับ จากเศษส่วนนะครับ ห้าส่วนหนึ่งก็สามารถเขียนเป็นจำนวนเต็มเป็นห้าได้นะครับแต่ตอนนี้ผมยังคงหนึ่งไว้เผื่อใช้คำนวณ นะครับต่อไปหาร หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่อ่ะ กลับกันสี่ หนึ่ง สี่บวกหนึ่งเป็นห้าส่วนสี่นะครับทีนี้ก็ได้เป็น ห้าส่วนหนึ่ง